มีเงิน 390 บาท ซื้อรอก แบบมีประกัน ซ่อมฟรีอะไรฟรี1 ปี
เฮียทำอะไรอ่ะ มีด้วยเหรอเฮีย
เอ้า ไอ้หมอนี่ มีสิ นี่ Weebass weepro หล่อๆเท่ๆนี่เลยนะฮะ สีมุก นะตัดกับสีดำ นี่เป็นแนว spider ด้วย spool ใช่ไหม แวบมาสองเบอร์เลย ขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์เนี่ย มีเบอร์ 3,000กับเบอร์ 4,000
ไหนมาดูซิมีเงิน390
รู้ไหมล่ะ
ลื่นมาก
ให้สองเบอร์
มีเบอร์
3,000
กับ
กับเบอร์ 4,000
ลื่นปืนเลยเฮีย
หกลูกปืนกันน้ำเค็มด้วย ย้ายแขนซ้ายขวาได้นะเอาไปตกไป jigging ตกปลาบ่อได้สองน้ำเลยทั้งน้ำจืดทั้งน้ำเค็ม แต่ว่าเบอร์ 4,000เพิ่ม100นะ
หูย
โอ้โห อันนี้บอกค้างมันว่าครับ มันขำอะไร
เอาไว้
ขำอะไร
หู
มันขำอะไร
มันจะพอขายเหรอเฮีย
เอามันขำทำไมเรา
มันถูกไปปะ
เอาถูกเลยหัวเราะ
โอ้
นี่หัวเราะไม่จริงใจนะ